ก็ว่าโอ้จอมปลวกอีหลีเนาะก็เลย บอกเลขเพิ่นถือผมว่าเอาวันนี้มีแต่
บ่ ยังไม่ไกลๆเพิ่นเนี่ยยังไม่ไกล
เพิ่นบอกเลขถูกบ่
ไปหม่องใด
บอกเลขเขาถือ
โอ้บอกเลยเขาถือเลย
โอ้
เออเขาถือ
บ่
นี่กับพวงมาลัยพวกคู่เลยก็ซื้อมาให้นี่
โอ้
โอ้คู่ มาแต่ไสคู่เนี่ย
ถ้าคู่มาที่บ้านเนี่ยคู่
อืม
ว่า เขาฝันว่า ไปจอมปลวกนี่ไปบอกเลขเขาว่าคันบ่เชื่อไปเบิ่งเด้อมีจอมปลวกอีหลีเพิ่นขี่รถเก๋งมา
ครับ
อืม
บอกขี่รถเก๋งมาฮอด
ครับ
ผมมาเห็นจอมปลวกอีหลี
มาเห็นจอมปลวกอีหลีครับ
เออว่าโอ้
เพิ่นฝันออกว่าให้ไปเบิ่งเอาเด้อนี่จอมปลวก
เพิ่นไปเข้าฝันบ่ครับ
นี่เขาฝันของเขาเองเขาฝันพวกคู่นะ
อืม โอ้นี่จอมปลวกนี่
อืม
ผมก็เลยว่าเอ้าวันนี้มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ตัวนี่ผมว่า
นี่ คันเขาบ่มุ่งนี่มันสิแหลมขึ้นเลยเด้นี่
ครับ ถ้าบ่มุ่งมันแหลมขึ้นอีหลีแหละ
เออ
แหลมพันบะมุงมันแหลม
อืม
ตัวนั้นมีหยังแหน่ทางในมีหยังแหน่เบิ่ง
เออ
โอ้มีม้า
ยัง
งัว
ผมบ่เคยเบิ่งแต่ว่าผมอยู่นี่ผมขายแตงโมนี่ผมบ่เคยมานี่
คันมุงก็มุ่งสูงๆนะให้มันแหลมขึ้นนะ
ผมมากราบไหว้อยู่แต่ว่าผมบ่เคยเบิ่ง
อืมโอ้
อืม
เด้อ
คู่เพิ่นเอาดอกไม้มาให้
ครูบอกเอาดอกไม้มาให้ผม
โอ้นี่เด้ดอกไม้เพิ่น
ดอกไม้ผม
ครับ
ดอกไม้มา
นี่คันมุงสูงๆมันแหลมขึ้นเลยเด้
เพิ่นมานี่เพิ่นมาหาจอมปลวกนี่โดยตรงเลยบ่ครับ
ครับมาหาจอมปลวกโดยตรงเลย
โอ้เพิ่นฝันเห็นแล้วเพิ่นถูกเลข
บอก ฝันว่าจอมปลวกไปบอกเลขเพิ่นเพิ่นก็
โอ้
อ๋อเพิ่นฝันว่าจอมปลวกบอกเลขเพิ่น
เลยซื้อ
แล้วเพิ่นก็ซื้อ
คันยกสูงๆซ้ำนี่บ่เป็นหยังดอก
เพิ่นก็ซื้อ ก็ถือบ่ได้เพิ่นซื้อพวงมาลัยพวงหยังมาให้
ครับ
วันนี้เขาว่ามันแม่นอีหลีบ่เพิ่นก็เลย
อืม
อืม
บ่มาเบิ่งเอ้ามีอีหลีเขาก็เลย มาไหว้มานี่อ้าวเลย
อ๋อ
มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีเว้ยแถวนี้มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์
มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืมแถวนี้มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์
มีแต่ของโบราณเนาะ
ครับมีแต่ของโบราณมีศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อันศาลนี่เพิ่นมีอยู่แต่เก่าบ่ครับ
ครับมีแต่เก่าของ
โอ้
ปู่ย่าตาทวดเขาเจ้าของนาเขานี่
เจ้าของหน้าปู่ย่าตาทวดเพิ่นเฮ็ดไว้
โอ้
ครับเฮ็ดไว้
อ๋อ
แต่ครูนี่ฝันเห็นจอมปลวกนี่เนาะ
ครับคู่นี่พันเห็นจอมปลวก
เพิ่นเลยซื้อพวงมาลัยนี่มา
ครับพันเห็นเอาจอมปลวกนี่เจ้าของจอมปลวกไปบอกเลขเพิ่นเพิ่นน่ะสิ
ให้ศาล อืม
อืม
เพิ่นก็เลยซื้อเลยถือเลยว่าเพิ่นก็เลยว่ามาเบิ่งจอมปลวกมีอีหลีบ่นะ
ถืองวดบ่หันบ่ครับ
อืม
นี่ถึกงวดวังนึงนี่3553นี่
353นี่
ครับ
โอ
ครับ
้ เพิ่นอยู่บ้านใดครับได้ถามเพิ่นบ่ครู
คุยบ้านไหนพวกตายายเมียตายายเขาหูว่าอยู่บ้าน
อ๋อ
ปูหน้าอยู่ไหน
โอ้
เป็นคู่
เป็นคู่
อ๋อเพิ่นถูกหลายบาทบ่
ได้
จักถึกเท่าไหร่บุบ่ได้ถามว่าเพิ่นถึกก็เลยจักถึกเท่าไหร่บุ
อ๋อครับ อืม
เพิ่นสิถูกหลายอยู่ดอกมั้งเพิ่นค่อยนำหาเนาะ
เอาเหล้าเอาหยัง เอาเหล้าเอาของหวานมาสินเขาเอาไปเหล้า
นี่ก็เลยทางศีรษะที่นี่เลย
อ๋อเหล้าของหวานมาสิน
อืมเพิ่นเอามาเซ็นเพิ่นถูกเลข
ของมาลัย
โอ้อยู่นี่มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์เด้ออยู่ใกล้ๆศาลตา
เออกระแจกันเลยสัตว์ที่สั่งแม่อะไร
เรื่องว่า
เซ่นี่
เออ
มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์
ครูนี่
ไอ้จังเลย
มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะ
ครูนี่บ่เคยมาหม้องนี้จักเทื่อแม่นบ่
บ่
แต่เพิ่นฝันเห็นจอมปลวกตรงนี้เพิ่นก็เลยตามมา
โอ้ยดับมือไม่ไล่หรอก
ครับเลยตามมา
งั้นนะ
โอ้
มีของศักดิ์สิทธิ์
จอมปลวกตรงนี้เนาะไปบอกเลขเพิ่น
นั่นผมอยู่บนนี้แท้ผมขายแตงโมแท้ผมยังบ่เคยฝัน
53 โอ้
โอ้
เลย
บ่เคย
มันคำ
เออ
ฝันเลย
แห้งเลย
บ่
ไฟออกแล้วนั่น
บ่เคยฝันเลย
บ่เคยฝันแต่ว่าเพิ่นฝันอันนั้นแหละฝันเรื่องงัว
ไฟเหลืองออกแล้ว โอ้ เลยแล้วเลย
ฝันเรื่องกล้วยนะกล้วย
เรื่องควาย
ฝันว่าเขา
ควายอยู่หลักกิโลเก่า
อ๋อ
ยกศาลมาเนี่ยนะยกศาลมาวันนี้ผมเลย ย่างไปย่างไปว่าเอ้า ผู้ใดเอากล้วยมาผูกไว้ในต้น ที่เราลงวันนั้นบนหลักกิโลนะ
ครับ
อ๋อ
วันนี้มันก็ ดิ้นตุ๊กตุ๊กดิ้นตุ๊กดิ้นเทื่อนึงเทื่อนึงต้นไม้มันสะเทือนหมด
อ๋อ
ผมว่าเอ้าคือบอกไปอยู่น้ำเขาเขาไปพุ่นแล้วคือบอกไปอยู่น้ำเขาเพราะว่าที่
ครับ
มันไปบ่ได้เขามัดไว้นี่
อืม
อืม
เสือกคำโว้เสือกไงกูนี่โป้ไหม
ครับ
ยายเสือกขาดเด้อคันเสือกขาดเป็นเรื่องแน่ครับ เรื่องอะไร
ควายมันเว้า
คุยมันเบานะ
อืมควายเว้าว่าถ้าเสือกขาด
คุยเบาผมว่าเอ้าแปลก
กูเป็นเรื่องเป็นเรื่องแน่กูเอามึงแน่ประมาณนี้อะเนาะ
เป็นเรื่อง
ประมาณนั้นแหละคันเสือกขาดนี่เป็นเรื่องแน่สงสัยสิเอาแน่เลย
อืม อืม
เลยผมบอกเจ้าของนาว่าตายา เวลาเอาสารไปเนี่ยไปเชิญเขามาก่อนเด้อบ่เชิญเขามาบ่ได้เพราะเขาผูกไว้มัดไว้
อ๋อครับ
เขามัดไว้อยู่หม้องหั้น
เขามัดไว้อยู่ในต้นที่นรกเนี่ย
ต้นกฐินณรงค์ใหญ่
บ่มันหัก งามัน
เออ
อยู่ๆมันหักเนี่ยนาดเอา
เอออยู่ๆงากฐินณรงค์หักเบิดเลยแถวนั้น
หักนั่นเห็นบ่
มันหักเองมันเหลือเชื่อบ่
บ่มีลมบ่มีพายุ
บ่มีพายุ
บ่มี
อ๋อ
หักพวกเลยนี่
หักลงเบิดเนี่ย
บ่เชื่อ
หักเองเลย
ก็ต้องเชื่อเด้อของจังซี่อย่าไปลบหลู่เขาผมว่า
ไปย้ายเพิ่นมาบ่ได้เชิญเพิ่นมานำหรอวะ
อืม
บ่ได้เชิญเพิ่นมาดิก็ทางหลวงเขาย้ายให้
เนาะ โอ้ทางหลวงเขามาย้าย
อืม
ทางหลวงเขาย้ายให้
แต่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะกับหลักกิโล
เขาว่าผมนอนอยู่นี่บ่ย้านบ่ผมบ่ย้านดอกผมว่าคุณพาไทยเจ้าที่เจ้าทางอะไรผมบ่เคยลบหลู่เขาดอก
ครับ ครับ
อืม
จุดธูปจุดเทียนซุมื้อเลยผม ขออาศัยเขาทำมาหากิน
ครับ
ครับ ของแนมบ่เห็นอย่าไปลบหลู่เขา
อย่าไปลบหลู่เพิ่นเนาะ
ครับอย่าไปลบหลู่
โอ้กลับแล้วครับพ่อใหญ่ กลับแล้วบ่ครับ อ๋อ อืม อย่าไปลบหลู่เพิ่น
อืม
ลบหลู่เพิ่นของแนมบ่เห็นนี่ลบหลู่บ่ได้
ของแนมบ่เห็นอย่าไปลบหลู่
พ่อใหญ่ฝันส่ำนั้นบ่
ครับส่ำนั้นแหละ แต่หลังๆมันก็เห็นแต่กล้วยเนี่ยเต็มทุ่งนาเนี่ยกล้วยน้อยกล้วยใหญ่
อ๋อ
แต่ตัวแม่มันตัวใหญ่มันมาบ่ได้หรอกถูกเขามัดไว้
ฝันเห็นว่าเพิ่นล่ามไว้หั่นผูกไว้หั่น
ครับผูกไว้ต้นไม้ต้นที่นรงค์เนี่ย
อืม
เพิ่นล่ามไว้หั่น
ลามไว้นั่น
สมพองาไม้งากฐินณรงค์หักเบิดเนาะ
จำพองาไม้หักเนาะ
นั่นแหละ
งาไม้บ่แม่นหักในฝันเด้หักอีหลีเด้นี่
หักอีหลี
หักอีหลี
อ๋อ
นั่นอยู่นั่นแหละ เขาบ่ทันได้เอาไปงาใหม่อยู่นั่น
ครับ
อืม
ซับๆไปนั่น
บ่มีลมบ่มีพายุเนาะ
กองเอเล่อยู่
ครับบ่ แต่ก่อนพายุยางแห้งสารจน ง่ายกระท้อง
ก็บ่เป็นหยัง
คือมันบ่หัก
ก็บ่หัก
บ่หักเวลาย้ายศาลย้ายนี่มาคือมันหัก
อ๋อครับ
คนสมัครก็ฮู้
แต่เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นบอกว่า
ครับ
บ่ได้ปล่อยเพิ่น ยังมัดอยู่เพิ่น
มัดอยู่เสื้อบางใหญ่ก็ว่าอย่าย้ายเสื้อขาดเด้อ
อ๋อจะให้เชือกขาดเพิ่นว่านี่
คันเสื้อขาดเป็นเรื่องแน่ก็ว่า
อ๋อครับ
เขาเครียดเขาสงสัยเขาเครียดยากแห้งเลย
เอาเป็นความเชื่อนะครับ
ครับขอบคุณพ่อใหญ่หลายขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับศาลตรงนี้นะครับมีอยู่แล้วนะครับเจ้าของนาเพิ่นตั้งไว้อยู่แล้วแต่ว่าคุณครูนะครับที่มีโชคนะครับถูก53นะครับ เพิ่นไปเข้าฝันนะครับคุณครูถูก53แต่ คุณครูบ่เคยมานี่ก่อนหน้านี้นะครับ พอฝันเห็นแล้วเพิ่นก็ มาตามหาจอมปลวกตรงนี้แล้วก็มาเห็น เหมือนในความฝันนะครับ ตามที่พ่อใหญ่เราบอกให้ฟังเนาะ อ่ะวันนี้เขาจะมีตัวเลขบ่เนาะเพิ่นจะไปเข้าฝันบ่เนาะ นี่ครับเพิ่นก็ได้นำของเซ่นไหว้นำพวงมาลัยมานะครับ คุณครูนะครับบ่ฮู้ว่าอยู่ไสคือกัน คุณตาอยู่นี่ก็บ่ได้ถามว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะ
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามว่าเพิ่นอยู่ไสแต่ว่า เพิ่นถือ53เนาะครับ ถือ53
ใช่เขาถือเลขเขาก็เลย
ตาบ่ได้ฝันเกี่ยวเลยบ่หม่องนี้
บ่ผมบ่ฝันเลย
เพิ่นมีตัวเลขอีกบ่เนาะครับงวดนี้ คุณครูว่าจังไดได้ถามเพิ่นบ่
บ่ฮู้ บ่ได้ถาม
อ๋อครับ อ่ะ บ่มีตัวเลขเบิ่งหม่องใดเนาะบาดนี้ค่อยสิเห็นตัวเลขไปฝากพี่น้อง
เขา
เพิ่น
ก็จุดธูปอยู่นี่อยู่
อ๋อจุดธูป
จุดธูปไอ้ไข่นะ
จุดธูป อ๋อจุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขน่ะ
ครับจุดธูปเสี่ยงทายวันนี้ผมมาเบิ่งเห็น
อ๋อเห็นเลขใดไง
เดี๋ยว
เอ๊ะ เพิ่นเห็นเลขใดที่เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทาย แต่ว่าตอนนี้ธูป
ผมมาเบิ่งผมเห็นอยู่มัน829
อันใดก็ตา
829
829
829ที่คุณครูเพิ่นมาจุดน่ะ
เลขธูปคุณครูเขาจุดเสี่ยงทายอีกนะจุดเสี่ยงทาย
อ๋อมาขอต่องวดนี่
ครับ829นี่มัน
829
ครับ829
เดี๋ยวผมสิเขียนใส่นี่ได้บ่พ่อใหญ่ มันเป็น
829บ่
เลขๆกันได้จังหน่อย
เนาะใหญ่เขียนให้เบิ่งก็ได้ตัว
เอาให้พ่อใหญ่เขียนให้ดีกว่าเนาะ
เออพ่อใหญ่เขียนให้นี่เขียนใส่พื้น
นี่ไหนนี่
ตัวใดครับพ่อใหญ่
เอาเขียนหม่องเออนี่นะ
เอา สัดๆเลยเอา
8 2 9
อ๋อ
829
829ครูเขามาจุดธูปพอเขาถึกเลยเขามาจุดธูป
829
อ๋อครับ
ขอโชคมาอีกก็เลยได้เบิ่งธูปอะใคร
เลยได้ตัวนี้เลย
แล้วผมมาเบิ่งเอ้า829
แต่ว่าตอนนี้ธูป แตกไปแล้วเนาะละลายไปแล้ว
แตกไปแล้วมันแตกไปแล้วมันถึง
ฝนตกใส่เนาะ
ตกฝนตก
มันอยู่บนนี้เลยเหรอพ่อใหญ่
นี่ห้อย
จุดธูปวันนี้แหละ
ไอ้ลวดธูปยังเห็นอยู่นี่
ครับนี่ลวดธูป
แต่ว่าธูปแตกไปแล้ว
อีกเทื่อนึงก็พ่อใหญ่ตัวใดก่อน
พ่อใหญ่เห็น
829
829เนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะ
ผมก็เลยว่าจะเสี่ยงทายตัวนี้เลยลองตามเบิ่งคู่นะ
อ๋อ ครับพ่อใหญ่ก็สิเอาตัวนี้นะมือกัน
เอาตัวนี้นำกันจาก
ครับ 829
829นี่
ครับผม อ่ะ ครับโอเคนะครับตัวเลขได้ด้วยนะครับวันนี้ คุณตาบอกแล้วนะครับ ว่าคุณครูที่มีโชค53นะครับ มาจุดธูปขอต่องวดนะครับ ได้829นะครับแอดมินแจงขออนุญาตแจงให้ดูนะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับผม ถ้ามักแต่ชอบค่อยเอาเด้อครับเด้อบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็น สื่อกลางนะครับนำเสนอนะครับ ตัวเลขที่ถือว่ากันเป็นเลขความเชื่อนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านที่เข้ามา เบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อ